สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีสิงห์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ภาพรวมนะคะ สัปดาห์นี้เรื่องของความระมัดระวังในการใช้ชีวิต โดยเฉพาะเรื่องของการบริหารการเงินการงานนะคะ เรื่องของสุขภาพที่ต้องเก็บเงินไว้เผื่อฉุกเฉินด้วยเช่นกัน ภาพรวมการทำงานสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้องสู้อดทนหรือไม่ค่อยราบรื่นนะคะ อย่างที่คาดหวังไว้ บางรายจะมีเรื่องของถูกเลิกจ้าง หรือการตกงาน การลาออกนะคะ การที่ต้องมองหางานใหม่ ใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้จะมีอุปสรรคถาโถมมาพิสูจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสัปดาห์ที่ต้องใช้สติแก้ปัญหาอย่างอดทน และจะสามารถฝ่าฟันไปได้ ท่านที่ทำงานประจำอยู่ก็เช่นกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของอุปสรรคบางอย่างให้คุณต้องเคลียร์ ต้องฝ่าฟันหนักๆในสัปดาห์นี้ การเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะกังวลใจเป็นพิเศษเรื่องของรายรับ หรือการเงินที่เข้ามาล่าช้านะคะ ทำให้อาจจะเงินขาดมือ เป็นช่วงที่ต้องหมุนเงินนะคะเกี่ยวกับการขอยืมเงินหรือว่าจากคนรอบข้างที่รับปากจะช่วยเหลือ อาจจะชวดหรือว่าอาจจะถูกปฏิเสธได้ เพราะฉะนั้นต้องมีแผนสำรองไว้นะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้น อาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหันจากคุณเองหรือคนในครอบครัวนะคะ คนที่คุณรัก เพราะฉะนั้นก็อย่าประมาทต้องมีเงินสำรองเก็บไว้เผื่อด้วยนะคะคนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะยังต้องโสดต่อนะคะ ยังไม่พบคู่ที่ถูกใจ หรือยังเป็นช่วงที่ไม่พร้อมนะคะ ท่านที่มีคู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์ให้ห่างเหินจากคนรักนะคะ อาจจะเป็นเพราะเรื่องงานหรือความไม่เข้าใจกันส่วนตัวนะคะ ก็เป็นช่วงห่างกันเพื่อแก้เคล็ดก่อนสำหรับชาวสิงห์ในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ